Happy birthday to you
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ถือว่าเป็นการ Happy Birthday ย้อนหลังของ
น่ารักมาก
Mellow Pop เรานะครับอืมอืมอืม
ก็สนุกครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบ
อืม
go crazy เท่าวันเกิดแบบสิบแปดสิบเก้าเดี๋ยวนี้แบบ
อ่า
แบบพอทำงานพอต้องร้องเพลงเราก็ไม่ได้แบบปล่อยตัวเหมือนตอนเด็กไม่เหมือนแบบวันเกิดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอะไรอาจจะแบบอาจจะซ่าๆกว่าตอนนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออเราเหมือนโตขึ้นนิดนึง
เออเออ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
<laughs> ครับตอนเด็กก็อาจจะเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกว่าอะไรไม่รู้พูดได้ไหมก็ตอนเด็กอาจจะอยู่ถึงเช้าหน่อยตอนนี้ก็รู้สึกว่าว่าแบบเออเราแบบหมดแรงเรียกว่าอะไรมันแบบหมด
อืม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  อ่า เฮ้ยได้ดิได้ดิ กลับไปพักดีกว่า
หมด energy หมดเร็วขึ้นใช่แล้วก็แล้วก็วันรุ่งขึ้นถ้ามีงานก็แบบต้อง
<laughs> เฮ้ยเข้าใจเลย ครับ
save เสียงต้อง save คอมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหม
อืมอืมอืม เฮ้ยผมสำหรับพี่โด่งคุณยังเป็นเด็กอยู่
อ่าโอเคทำไมผมผมแบบนิสัยผมไม่โตใช่ไหม
นะครับเออ ไม่ไม่ไม่หน้าคุณไงหน้าคุณไงบรรยากาศงานวันเกิดเนี่ยเห็นบอกว่ามีเอ่อพี่กันนี้ไปร่วมงานด้วยเหรอเออ
อ๋อแล้ว พูดกันแล้วงงใช่ครับแบมแบมแบมไปด้วยช่วงนี้ช่วงนั้นเอ่อแบมอยู่ไทยพอดีแล้วปกติแบมจะไม่ว่างเลยช่วงวันเกิดผมมีวันที่เขาว่างพอดีแล้วมันตรงกับวันเกิดผม
เออเออเออ อืม อืม ครับ อ๋อจังหวะอืมอืมอืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากจะแบบชวนพี่เขามา
อืม
สนุกที่ไทยบ้างเพราะว่าวันเกิดผมครั้งแรกที่เกาหลีก็คือไปจัดบ้านพี่แบมแบมที่เกาหลีผมรู้สึกว่าปีนี้ผ่านมาแล้วเฮ้ยกี่ปีสามหรือสี่ปีแล้ว
ครับครับ ว้าว เออ อ่าฮะ
ก็คือปีนี้เขาอยู่ไทยพอดีก็รู้สึกว่าเออให้พี่เขามาฉลองกับเราที่ไทยบ้างเขาก็ดู
อ๋อ
enjoy ครับดูสนุกดี
อ่าอ่าอ่าสายนั้นเขาก็อ่าสายแบบชอบสังสรรค์อยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็ผมแบบกับผมกับแบมคือคลิกกันมากคือตั้งแต่เจอกันก็แบบรู้สึกแบบสนิทกันเร็วแล้วก็แบบ
อืม อืม
คุยคุยกันได้หลายเรื่องแบบเป็นคนแบบสไตล์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วมีแบบจะมา collaboration อะไรกันอย่างนี้บ้างไหมสักเพลงหรืออะไรเงี้ยอืมมีโอกาสไหมที่เราจะได้มาร้องเพลงร่วมกันหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยไหมที่เราจะได้มาร้องเพลงร่วมกันหรืออะไรเงี้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยอาจจะมีใช่ไหม
เออบอกอะไรนะพี่พี่พูดอะไรไม่ไม่
<laughs>
เอาไม่ได้ยินคำถามครับเมื่อกี้ไม่รู้
อ๋อเหรออ๋อ
อย่างหนึ่งที่เข้ากันไม่ได้คือพี่เขากินแซ่บมากครับผมแบบ
<laughs>
ขอร้องไม่ได้เขาแบบชอบแซ่บมากๆส่วนผมก็คือกินเผ็ดนิดนึงก็คือแบบปวดท้องมาก
อ่าฮะ อืม อืม